เนื้อแดงเก้าสิบเก้าบาทวันนี้คนเยอะนะ อ่านี่
หาใครเต้นร้อยสี่เลยจ้ะหนึ่งสองสามจ้ะ
เต้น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  ตัวเดียวตัวร้อยเดียว
ลดเหลือร้อยหกห้าไปเลย
ขายยกเป็นตะกร้าเลยนะครับผม
ร้อยหกสิบห้าบาทมาเร็วๆโอ้โหดีใจ
ไส้มัดไส้มัด มา
ดีใจได้เจอเพื่อน
อ่ะ ของไม่เยอะเท่านี้นะตอนนี้เยอะแล้วนะโอ้ พวกน้ำพริก อ่ะของใช้ของกินนะครับผมนะ อร่อยนะ ตอนนั้นพี่ยา ข้าวแกงข้าวอะไรก็หมดแล้วไปขอบคุณนะครับผมครับสวัสดีครับผมไปสวัสดีครับผม จะบองแซ่บๆปลาส้มก็มี นี่จ้ะ ประมาณนี้ อ่ะ อ่ะ ไปพิกัดอยู่ที่บ้านพี่ยา อ่า
อยู่ที่สามถ้วยห้าสิบบาทตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษสี่ถ้วยห้า
จ้ะ
หกสิบบาทนะ
นี่จ้ะแม่
อืมคนเยอะคนเยอะ อะไรนะก็ช่วงนี้ก็ครับผม ครับครับ อ่ะตัวใหญ่เลยครับครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่พี่ญาคนลุมนะครับคลองสาม ปทุมธานีนะครับเดี๋ยวพามาดูเนี่ยครับผม นะขยายร้าน เยอะเลยนะวันนี้วันอาทิตย์นะครับผมนะ ปกติตรงนี้จะเป็นที่จอดรถเนาะ พี่ยาเขาขยายตรงนี้ลานปูนนะครับแล้วก็ อ่ารถก็ไปจอดด้านล่างนะครับเพื่อนนะฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดแล้ว น่าจะเป็นวันอาทิตย์แต่ของจะเยอะมากๆเลยวันนี้วันอาทิตย์ครับผมแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นเนื้อหมู เนี่ยประมาณนี้เลยครับผม เนื้อแดงเก้าสิบเก้าบาทวันนี้คนเยอะนะ อ่านี่ประมาณนี้ครับเป็นเนื้อหมู อ่ะเชิญเชิญเลยนะครับผมนะพี่ญาคนลุม เป็นบางร้านที่หมดของหมดก็มีนะครับผม ขายดีครับเป็นไข่พวกอะไรก็เก็บกลับแล้ว อันนี้ก็จะเป็นไก่ เป็นไก่พวกหมูบดเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเสื้อผ้าครับผม เสื้อผ้ากางเกงชั้นในผู้หญิง เนาะฝั่งนี้จะเป็นตลาด อ่าลุงน้อยมา อ่าสามเดือนที่แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถเนาะเป็นมาวันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์น่าจะ เป็นตลาดนัดหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับผม บรรยากาศประมาณนี้เลย อันนี้หมดแล้วบางร้านบางร้านก็หมด
พอหัวเราะกัน
เก็บกลับก็มี
ลูกชิ้นอยู่ในกระบวย
เนี่ยจ้ะ
แป๊บเดียวแปลงร่างอยู่ในกระถาง
อ๋อขายดีนะขายดีทุกอย่างเลยครับผม
ไม่ได้
เสียงก็จะดังนิดนึงนะครับเพื่อนนะ อ่ะ เอามานี่ผลไม้ร้านผลไม้
เอาไว้เองเถอะ
อ่ะมาเดินดู
ขอตังค์ยี่สิบบาทได้ไหมจ๊ะ
โอ้
เอามา
มัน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 
ป้าเขาขายยี่สิบบาท
อ่ะ อันนี้ปลาทู ปลาทู
ปลาทูมันจากร้อยสี่ร้อยยี่เหลือร้อยเดียว
โอ้ปลาทูมันปลาทูมัน
คืนกำไรลูกค้าถ้าใครเต้นให้ฟรีเลยจ้ะหนึ่งสองสามจ้ะ
โอ้ เต้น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  ตัวเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียว ร้อยเดียวโอ้
ว้าวมีแบบทอดด้วยเหรอ
เต้นเต้นเต้นโอ้มันมัน
แบบทอดเท่าไหร่เนี่ย ร้อยเดียวแบบทอดก็มีพี่พี่แบบทอดก็ร้อยเดียวเอาเลย
ร้อยเดียวนี่กระแทกใหญ่ดี
ว้าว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 
สุดยอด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 
ว้าว
อ่ะเสียงดังนิดนึงมาได้เลยครับผมสุดยอดครับผมไปเดินดูข้างในต่อ อ่ะมันมันมัน ของขายเยอะนะ มีไข่ร้อยห้าบาท
ตรงนี้มีมันเลยนะ
พวก กระเทียมหัวหอม
ด้วยกับ
อ่า พริก พริกแดงพริกอะไรมีหมดนะครับผมนะ อืมคนก็เยอะหน่อยเนาะ ผลไม้ก็มีนะครับผมนะก็มามาเก็บบรรยากาศให้ดูนะ อ่ะวันนี้วันอาทิตย์ที่สี่ธันวาหกเก้าครับผม อ่าได้ยินข่าวว่าพี่ยาเขาจะหยุดด้วยมั้งวันพรุ่งนี้ หยุดที่ห้าถึงวันที่แปดประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศดูครับผม อ่ะนี่ครับบรรยากาศ น้อยพาเดินข้างหลังเลยนะเข้าข้างหลังเลยนะครับผมนะ
เสื้อดำโอนนะสามร้อยสามสิบ
อืม
เสื้อดำโอนเดินไปแล้วนะเสื้อดำน่ะ
อ่ะ
เอายกไปแล้วเอาตังค์มาจ่ายให้พี่ยาด้วยนะ
อ่ะ อ่านุ่นพิยาอืม
เอาแคนตาลูปยังมีอยู่นะห้าใบสี่สิบบาท
ขอขายผลไม้ พี่ยามี
สองลังไปจับคู่มาตาปอบอกว่าสองลังสามร้อยสามสิบ
อืม <laughs> พี่ยาพี่ยา
เราไปจับคู่มาไปหาเพื่อน
ประมาณนี้ครับผม
ก่อน
อืมไลฟ์สดอยู่
ไปหาเพื่อนมาจะได้เหลือร้อยหกห้า
<laughs>
ไปหาเพื่อนมา
อ่ะ มีหมูมีอะไรเยอะแยะนะครับผม นี่มีผัก
มาจ่ายตังกับคนเสื้อดำคนนี้นะมาจ่ายตังกับพี่เสื้อดำนะจ๊ะ
อ่าขายผลไม้คนเยอะนะ
สองลังสามร้อยสามสิบ
อันนี้จุดชั่งน้ำหนัก อืม
สองลังสามร้อยสามสิบลูกค้ามาเลย
ประมาณนี้ครับผม อ๋อขายถูกขายถูก
อ่ะคนนี้สองลังนะจ๊ะ
ประมาณนี้พี่ยาก็จะขายถูกหน่อย
โอนมาแล้ว
มันจัดโซนใหม่จุดตลาดใหม่เนาะ
แกตะลุกห้าลูกบาทยังมีนะ
นี่ มาได้เลยนะของถูกแน่นอนครับผม
อยากกินก็มากินก่อนได้
นี่จ้ะตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้ราคาถูก
ของร้านพี่ยาต้องกินก่อนนะถ้าไม่กินไม่
อ่ะผลไม้ก็มีหมดเป็นบางอย่างเจ้าๆไปเลยนะครับของถูกครับผม อ่ะประมาณนี้
เฮ้ยร้านนี้ทำไมขายดีกว่าร้านนู้นอ่ะ ฮะ ทำไมร้านนี้ขายดีอ่ะร้านนู้นทำไมขายไม่ดีอ่ะนั่งอยู่
<laughs> อันนี้คนลุมคนลุมพี่ยาคนลุมครับผม
เอาซื้อตรงพี่ยานี่มาเร็ว
อ่ะพี่ยาขายถูก
เฮียปอ
อืมประมาณนี้
เฮียปอบอกว่าซื้อสองลังลดเหลือร้อยหกห้าไปเลย
ขายยกเป็นตะกร้าไปนะครับผม
ร้อยหกสิบห้าบาท
ไปดูเอาดิองุ่น
สองลังร้อยหกสิบห้าบาท
ขายถูกขายถูก
จ่ายไปแล้วร้อยแปดสิบหาเพื่อนยังไม่ได้
ไปไปเดินดูบรรยากาศครับนี่
อ่ะใครจะมาหาเพื่อนกับเสื้อดำอย่าพี่เสื้อดำรอเพื่อนอยู่นะ
องุ่นไซมัส อ๋อซื้อรวมกันเหรอ
ซื้อลังเดียวร้อยแปดถ้ามีเพื่อนมา
อ่ะ
ลดเหลือร้อยหกห้า
ร้อยหกห้าอ่ะ
ใครจะมาจับคู่เจ๊เสื้อดำเร็วๆเจ๊เสื้อดำรอเรือคู่อยู่นะ
อ๋อ ขาย ร้อยแปดสิบแล้วสองลัง
มามา
ร้อยหกห้าก็โอเคอยู่นะครับผมนะนี่
มาเร็วๆโอ้โหดีใจ
ไซมัสไซมัส มา
ดีใจได้เจอเพื่อน
อ่ะ
คนไหนจูงเพื่อนมาสองลังสามร้อยสามสิบ
ขายถูกขายถูก อืมนี่ครับ อ่ะ
อ่าจ้าจ้า
นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้
คนไหนมีเพื่อนจูงมาเลยสองคู่สองคนสามร้อยสามสิบ
แต่เดินเดินดูข้างในรอบๆนะครับผมนะ เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศรอบๆอ่ะพี่ยา
เร็วเร็วอันนี้ก็เอาได้นะอันนี้ก็เอาได้
ขายผลไม้อยู่ ตอนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า
สามร้อยสามสิบถ้ามาคนเดียวร้อยแปด
เสื้อผ้ารองเท้า
ถ้ามาสองคนร้อยหก
ของกินริมนู้นนะครับผมนะ ไป ประมาณนี้ก็มาเดินดูบรรยากาศครับวันอาทิตย์นะอันนี้ช่วงบ่ายเลยนะครับ พามาเดินดูก็มีห้องน้ำข้างๆเดี๋ยวพาไปดู ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับผม คนเยอะคนเยอะ คนเยอะนะครับวันนี้ไป ไปต่อครับเดี๋ยวพาเดินต่อ วนไปที่หน้าหน้าโกดังพี่ยานะครับเดี๋ยวจะวนฝั่งที่จอดรถด้วยนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผมมา อัปเดตให้นะครับประมาณนี้ วันนี้ก็ร้านผลไม้ร้านขนม บรรยากาศของขายเยอะครับผม นี่นะครับผมนะของขายเยอะวันนี้วันอาทิตย์ ก็เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ ประมาณหกโมงเช้าถึง
ร้อนจ้าร้อนๆนะคะ
อืมอันนี้ร้านเขาเปิดกี่โมงครับ
เปิดตีห้าจ้ะ
ที่ห้าใช่ไหมถึงกี่โมงครับผม
ห้าโมงเย็น
ฮะ
ตีห้าถึงห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นอันนี้คือตลาดนัดเหรอ หรือมีอย่างนี้ทุกวันครับด้านหลัง
มีมีงี้ทุกวันตลาดพี่ญาคนลุม
อ๋อ อ๋อพี่ยาปกติตรงนั้นเป็นที่จอดรถเขา เป็นร้านค้าหมดเลยใช่ไหม
อ่าใช่เป็นทำเอาร้านค้า
อ๋อ เมื่อสามเดือนที่แล้วยังเป็นที่จอดรถอยู่เลยอันนี้เขาเปลี่ยนเป็น
อ่าที่ แล้วข้างตรงนั้นก็เป็นที่จอดรถแทน
จอดรถอืมขยายขยายตลาดไปอีกนะครับเนาะ
จ้ะ เราต้องการให้ลูกค้าเดินตรงไปเลย
เนาะ อ่ะจะได้ยาวเลยเนาะ
จ้า
แล้วก็เดินวนข้างหลังได้ครับผมประมาณนี้เนาะ
อ่าได้
อ่ะ
โอเค
มาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับผมนะ
จ้า
ขอบคุณนะครับผมสามเดือนที่แล้วก็คือ
เอาพี่เฉาก๊วยจัดโปรพิเศษนะคะสามกระปุกห้าสิบสี่กระปุกหกสิบไปเลยนะจ๊ะเฉาก๊วยเบตงเฉาก๊วยกวนเองอร่อยอร่อยนะคะ
อ่ะ ของไม่เยอะเท่านี้นะตอนนี้เยอะแล้วนะ โอ้ สาวปัวชาวกล้วยมาได้เลยครับผม อร่อยอร่อยนะไป
เป็นเฉาก๊วยกวนเองนะคะสูตรพิเศษนะคะเฉาก๊วยเบตง
อ๋อกวนเดงเบตง นะเดี๋ยวหาเดินดูก่อนแป๊บนึงครับผม ของขายเยอะครับผมมาได้เลยผลไม้ก็มีส้มสายน้ำผึ้ง อ่าโลละยี่สิบห้าบาทประมาณนี้ ก็ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ สามเดือนที่แล้วยัง เป็นร้าน เป็นที่จอดรถเลยด้านหลังก็จะขยายเป็นตลาดยาวไปเลยครับผมคนมาขายของเยอะเนาะขายดีนะครับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเดินดูว่าข้างหน้านะครับผมนะ ลุงน้อยมาอัปเดตให้ดูนะครับนะ พี่ญาคนลุมคลองส คลองสามปทุมธานีครับผมเปิดทุกวันที่ห้าถึงประมาณ ห้าหกโมงเย็นนะครับผมนะมีทุกวันครับผม แต่ถ้าเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะคนก็จะเยอะ ขายของดีมากๆเลย เอามาเช้าๆนะของก็จะเต็มร้านแล้วก็ คนมาแย่งกันซื้อเลยนะ ประมาณนี้ก็นี้มาช่วงบ่ายแล้วเนาะ นี่ของกินของขนม อ่าเนี้ยเค้กหน้านิ่มก็มี อ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้ครับผมนี่อร่อยมากเลยเดี๋ยวไปดูอันเนี้ย อันนี้ปลาหวานปลาเค็ม ลูกชิ้นย่างเนาะ ประมาณนี้ ครับไป แล้วก็ อ่า ปลาย่างปลาแดดเดียวเนาะประมาณนี้เดี๋ยวไปเดินดูข้างในกันครับผม จ้ะเชิญนะครับผม ดูข้างในเดี๋ยวไปดูไอ้ อ๋อตอนนั้นมายังมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะ อันนี้ไม่มีติดใจมะม่วงหิมพานต์พี่ยาครับผม อร่อยมากครับผมประมาณนี้ วันนี้ก็จะเป็นปลาทูมันไส้กรอก นะอยู่ที่โซนห้องแอร์นะครับผมโกดังนะแล้วก็จะมีพวก อ่าน้ำพริกพวกน้ำพริก อ่าของใช้ของกินนะครับผมนะประมาณนี้ก็เข้ามาเลือกมาดูได้เลยนะครับผม ของเยอะนะประมาณนี้ ทิชชู่ก็มีครับผม นมก็มีประมาณนี้ เข้ามาดูได้เลยครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกขนม พวกขนมพวกน้ำพริกพวกพริก น้ำตาลก็ยังมีครับ สาคูก็มีประมาณนี้เยอะอยู่นะ แล้วก็พวกขนมพวก โรตีกรอบอืมประมาณนี้ ยาวไปนู่นแหละครับผม อ่ะพาเดินดูให้รอบนะครับผมนะพาจะเร็วๆนิดนึงนะมาอัปเดตให้ดูนะครับผมนะแล้วก็จะมีพุทราประมาณนี้ ก็มาเที่ยวได้เลยครับผมพี่ญาคนรุมคลองสาม ปทุมธานีนะครับผมนะเนี่ยวันนี้ลุงน้อยมาอัปเดต เม็ดทานตะวันก็มี อยากกิน อ่า มะม่วงหิมพานต์ก็มีกัน ปลาแดดเดียวก็มีปลาเค็ม อ๋อหมูหวานประมาณนี้ ขนมกรอบประมาณนี้ เดี๋ยวดูไอ้มะม่วงอ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ๋อร้อยแปดสิบ ห่อใหญ่ อร่อยนะ ตอนนั้นพี่ยา ร้อยเดียวมีห่อใหญ่ อันนี้มะม่วงหิมพานต์อืมประมาณนี้ครับผมเชิญนะครับผมนะ อร่อยแน่นอนครับผมประมาณนี้ มาดูดิ มีหลายไซส์หลายขนาดห่อเล็กก็มีนะครับเพื่อนนะ ซื้อไปกินไปทานได้ อ่ะห่อเล็กก็มี เนี่ย เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบบาทสามร้อยสามสิบกรัม สามร้อยกรัม อืมประมาณนี้ เอาประมาณนี้ครับก็มาเลือกดูได้เลยนะครับผมนะ มีของกินของใช้มา เชิญเลยครับผม ไป ไปเดินดูข้างหน้าครับผมรอบๆนะครับก็เป็นจุดรับประทานอาหารนะครับผมอยู่ในห้องแอร์นะ เดี๋ยวไปซื้อข้าวก็ไปซื้อด้านนอกนะครับผมนะ พวกแกงพวกข้าวแกงนะ ไป เดินเดินดูครับผม ประมาณนี้ครับช่วงบ่ายก็จะของก็จะหมดไปเรื่อยๆนะ ของวันนี้คือมาช่วงบ่ายแล้วคือหมดแล้วนี่ครับผม เก็บร้านแล้วนี่ เกลี้ยงหมดแล้วครับผมโต๊ะ ข้าวแกงข้าวอะไรก็หมดแล้ว มามาช่วงบ่ายก็ประมาณนี้ก็มาไวๆนะประมาณตีห้าก็เปิดแล้ว สองสามโมงนี่ของเยอะแล้วนะครับผมนะ อันนี้คือช่วงบ่ายก็จะประมาณนี้ครับผมของก็จะหมดไปเป็นอย่างๆร้านค้าก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะมาเดินชมประมาณนี้ครับผม แล้วก็ริม ริมฝั่งด้าน อ่าที่จอดรถนะ ประมาณนี้ก็จะเดินดู อ่ะของก็จะหมดเห็นไหม พ่อค้าแม่ค้าที่เก็บผลไม้ก็จะเหลือประมาณนี้ ไปตอนนี้ก็จะเป็นพวกน้ำพริก อ่ะต้องมาเช้าๆกว่านี้นะ ฮะ มา <laughs> สวัสดีครับร้านนี้ร้านปลาเค็มเนาะ <laughs> มันหมดแล้วขายดี ก็มาช่วงสายแล้วบ่ายๆแล้วครับประมาณนี้นี่ตลาดพี่ญาคนรุมมาเช้าๆนะครับประมาณสองโมง ถึงสิบโมงอ่ะของก็จะเต็มเนาะตอนนี้คนเริ่มของหมดแล้วครับผมนะร้านค้าก็หมดไปเรื่อยๆประมาณนี้ก็มาเก็บบรรยากาศช่วงบ่ายๆให้ดูเนาะไปขอบคุณนะครับผมครับสวัสดีครับผมไปสวัสดีครับผมไป ไปต่อครับผมไปประมาณนี้ก็หมด เนาะ อ่ะมาดูของ ประมาณนี้นะก็หมดไปทุกอย่างแล้วครับผมของก็จะหมดเนาะ อ่ะมาอัปเดตให้ดูนะครับผมนะ ประมาณนี้ตอนนั้นก็มาเดี๋ยวตอนนี้ก็จะเป็นพวกหอยพวกอะไร นี่หอย นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวเดินวนรอบให้ดูนะครับผมนะ ฝั่งนี้จะเป็นหอยพวกกุ้งพวกของทะเล ฝั่งนี้จะเป็นปลาโอปลาโอแดดเดียว อ่ะเชิญเชิญ อ่าสวัสดีครับผม อันนี้อาหารทะเล ปลาร้าพวกปลาร้าปลาส้มปลาอะไรเนาะ ปลาร้าอืมขอชม อ๋อปลาร้าสูตรสุโขทัยนะครับผมนะ อ่ะประมาณนี้ครับผม อ่ะสูตรสุโขทัยมาลองชิมดู แจ่วบองแซ่บๆปลาส้มก็มี ปลาส้มปลาเจ้าอ่ะขีดละยี่สิบบาทประมาณนี้ ก็ยังขายอยู่ขายถึงกี่โมงครับเนี่ยขายถึงกี่โมง
วันนี้สี่โมง
สี่โมงเย็นใช่ไหม มาตั้งแต่เช้า
กุ้งจ่อมกุ้งจ่อมก็มีนะ
เออมีทุกอย่างนะครับกุ้ง นะกุ้งจ่อมกุ้งอะไรมีประมาณนี้ เปิดมาเปิดกันกี่โมง
เปิดตั้งแต่ตีห้า
ตีห้าเนาะเออ
ตีห้าคนเดิน
ตีห้าคนเดินแล้วนะครับผมตีห้าถึงประมาณห้าโมงเย็นนี่แหละ
เสาร์อาทิตย์ตีสี่ก็คนมาแล้ว
อ๋อตีสี่มาแล้วอืม
ถ้าเสาร์อาทิตย์ แต่วันธรรมดาคนจะเดินสาย
อืมคนเดินสาย
แต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์จะเดิ เดินไว
อ่ะเสาร์อาทิตย์คนคนมันหยุดงานเนาะก็มาไปเที่ยวกันอ่ะโอเคประมาณนี้พาไปเดินดู
แต่พี่ยาจะหยุดหยุดพรุ่งนี้แล้วนะห้าหกเจ็ดแปดหยุดสี่วัน
อืม ห้าหกเจ็ดแปดเปิดวันที่เก้าเนาะ
เปิดวันที่เก้า
แล้วก็จะตีเส้นอะไรนั่นแหละ ก็จะ
น่าจะ
ทำทำตรงนี้ใหม่
ที่เก้ามาแต่เช้ามาแต่ตีสาม
ก็ ก็หยุด นะ วันที่เก้ามาได้เลยวันที่สามที่สามมาเปิดเนาะ เราก็จะทำ หาร้านให้ปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะนี่ จะตีเส้นเทเทปูนข้างหลังก็จะเป็นเทคอนกรีตเท เทยางมาตอยไปหมดแล้วเทพื้นไปหมดแล้วเนาะประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมไป อ่ะเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นนะครับ อ่าฝั่งนู้นก็จะเป็นปลาร้าปลาจ่อมประมาณนี้แหละครับผม อ่ะ อ่า อ่า ปูดองประมาณนี้ของ ของกินทุกอย่างเลยนะตลาด มีทุกอย่างนะครับผมนะ ดักแด้ก็มีไข่เต็มหมดเลยครับผมฝั่งนี้ก็ไข่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะนาว เนาะ มะนาว ประมาณนี้ครับของกินของใช้ประจำวันนะครับผมนะ โอเค
ยี่สิบจ้ารวมได้
ไป ผักก็มีนะครับอืม ก็มีทุกวันนี่ผักสิบบาท ประมาณนี้ อ่ะนี่ก็คือ หมูหมูถูกดีจัง อันนี้ร้านหมู ประมาณนี้ อ๋อร้านหมูนี่ขายดี ประมาณนี้
อะไรลูก
อ่ะร้านหมูร้านไก่นะครับผมนะ ประมาณนี้ขายดีแน่นอนครับผมฝั่งนี้ก็หมดแล้วครับผมอันนี้ก็จะเป็นปลา อ่ะร้านค้าก็จะเก็บกันแล้วนะครับผมนะ ช่วงนี้ช่วงบ่าย นะ ประมาณนี้ อ่ะเดินดูวนโซนนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับเพื่อนนะ จอดรถนะ ฝั่งนี้ครับผม จอดรถด้านล่างนะจอดเต็มยาวไปนู้นนะครับผม ที่จอดรถเยอะครับผมประมาณนี้ อ่ะอ่ะดูบรรยากาศ เนี่ยลุงน้อยก็วนตั้งแต่ข้างบนนะ แล้วก็มาข้างล่างนี่ครับผมเดินดูบรรยากาศพาเดินดูบรรยากาศครับผม อ่ะ เดี๋ยวยิบหน้ามาไวๆสักสองโมง สองโมงเช้าถึงสี่โมงคนก็จะเต็มเนาะ เสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะนะครับคนก็เยอะ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเดินวนขึ้นไปนี้ครับผม ประมาณนี้ นี่จ้ะ วันนี้ก็จะเป็นผัก อ่ะ อ่ะก็จะมาบรรจบกันที่พี่ยานะครับผมนะ เจ๊ก็เดินวนไปนู่นนะ ข้างหน้าตลาดแล้วก็วนมาเนี้ยครับผม นี่จ้ะ ประมาณนี้ อ่ะ ตอนนี้ก็จะเป็น สับปะรดมา
ถึงเห็นวัน ตัง จอด
อันนี้ไปกินหน่อย แปดเซียนเหรอ
จ้า นั่นแหละร้อนๆ
ร้อนๆเนาะ กล่องเท่าไหร่ครับ
แปดบาทจ้า
อันนึง อ่ะ
อันนี้ไข่เค็มหมูสับยี่สิบห้าบาท
โอ้โทษ จ้ะไม่เดียว
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
แปดเซียน
ยอดวิวเยอะไหม
อืมก็เรื่อยๆครับผม <laughs> พาไปเที่ยวไปดูนู่นดูนี่ ได้อยู่
ก็ขยันเดินทางใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ได้มั่งยัง
ได้แล้วครับไปกินก่อนนะครับผม อ่ะ ตลาดเริ่มวายนะครับผมนะ อ่ะเอาเฉาก๊วยนี่แหละ เฉาก๊วย เท่าไหร่จ๊ะ กล่อง
อ่า
แก้วหนึ่ง
สี่ถ้วยสี่ถ้วย
แก้ว อืม
ตอนนี้โปรสี่ถ้วยหกสิบ
เอาแก้วเดียว
เอาแก้วเดียวทานเลย
อ่ะทานเลยทานเลย แต่กินเท่าไหร่นะ เออ กินเลยจะไม่ได้กลับบ้าน อยู่คนเดียว อืมขายดีไหมจ๊ะ อืม ตลาดเริ่มวายแล้ว วันอาทิตย์ขายดีเนาะ มาได้เลยนะนี่เฉาก๊วยโอเคไปตรงประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเดินไปกิน หาอะไรไปกินครับผม อืมกวนเองเหรอ
ทำเองนุ่มอร่อยพี่
ประมาณนี้อืม
รีวิวให้หนูหน่อย
จ้าจะรีวิวให้ครับ อ่ะเชิญชวนได้เลยมาได้เลย
รีวิวดิสวยๆรีวิวไม่ต้องเอา
ฮะ
พี่เอาไปเลย
อ้าวขอบคุณมาก
แต่พี่รีวิวให้หนู
รีวิวให้เนี่ย
ว่าอร่อยขนาดไหนพี่กัดอยู่ตรงไหน่
นี อร่อยพิกัดอยู่ที่บ้านพี่ยา
เฉาก๊วยเบตงนะคะ
อ่า
ตลาดพี่ญาคนลุมรีวิวให้หนูหน่อย
อ่านะอยู่ที่พี่ญาคนยม อ่ะฝากร้านได้พี่ฝากร้านได้เลย
อยู่ที่ร้านพี่ญาคนลุมนะคะเฉาก๊วยเบตงตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะปกติขายอยู่ที่สามถ้วยห้าสิบบาทตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษสี่ถ้วยห้าหกสิบบาทนะคะ
อ่าพี่ยาคนลุม อ่า อืม จ้ะ จ้า สี่ถ้วยหกสิบบาท
ตกถ้วยละสิบห้าบาทให้ราคาส่งลูกคุณลูกค้าไปเลยคืนกำไรให้กับคุณลูกค้าตลาดหยุดหลายวันนะคะเชิญแวะได้นะคะตลาดพี่ญาคนลุมนะคะ
อ่า ราคาส่ง จ้าจ้า อ่า คนลมคลองสามมาได้เลยครับผมร้านน่าทานมากเลยเชิญเลยนะครับมาได้เลยนะเนี่ยครับสนใจก็
จ้า
เบอร์โทรเนี่ยครับ อ่าอ่า เป็นชายได้นะครับสนใจโทรมาเนี่ย อืมอร่อยอร่อย มาได้เลยครับผม โอเคขอบคุณนะครับเชิญเชิญครับผมเนี่ยครับมาได้เลยพี่ยาคนลุม
ฮะมึงจ่ายยัง เออกล้องมันจับอยู่มึงอยา เออเป็นแปดช่องนะแปดช่องอ่ะรีวิวอยู่นะ จ่ายแล้วอ่าแล้วใส่เสื้อกูด้วยนะ
เนี่ยครับบรรยากาศองุ่น
เอามา ห้าใบยี่สิบบาทสับปะรดมาจ่ายตังค์ตรงนี้จ้ะแม่
อืมคนเยอะคนเยอะ
ขอบคุณจ้าขอบคุณนะคะ
ไปนะก็ช่วงนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วครับผม
ห้าใบยี่สิบ
เดี๋ยวก็
สับปะรดหมดเดี๋ยวเราก็จะมีอย่างเอ้า
เดี๋ยวน้อยจะกลับแล้วนะครับผมนะ นี่พี่ยา
ตอนนี้ส้มโอก็จะหมดแล้วนะจ๊ะสามใบยี่สิบบาท
อ่ะขายกันแบบนี้เลยนะ
เนื้อดีขนาดนี้เลยนะทุกคนเนื้อดีนะ
ถูกๆเลยนะมาเลือกได้เลยเนี่ย
อย่าไป
นี่ส้มโอก็มี
ดูเนื้อมันดิ
อืม
จ้า แบงค์พัน
นี่
แบงค์พัน ทุกคนส้มโอ
ประมาณนี้ นี่กำลังเลือกส้มโอกัน
หน้าตาไม่ดีแต่นิสัยดีดูเนื้อก่อนดูเนื้อก่อน
โอ้
ดูเนื้อมันก่อนดูเนื้อมันก่อน เนื้อมันดีมากเลยนะ
อืม งอเลือกกันครับผม
ระวังเหยียบหัวกันนะระวัง สับปะ ระวังเหยียบหัวกันนะลูกค้าใจเย็นใจเย็น
<laughs> ขายดี ห้าลูกยี่สิบ
ส้มโอจะหมดแล้ว
ลูกละห้าบาทครับผม
สามใบยี่สิบ
ห้าบาทก็ขายดีเลยจ้ะ
สามใบยี่สิบลูกค้า
ประมาณนี้
ส้มโอผิวพรรณมันอาจจะไม่สวยนะแต่เนื้อในมันดีมาก
ประมาณนี้ครับผม
ดีดีอย่างเนื้อในมันอ่ะ
อ่ะห้าลูกยี่สิบ
ช่องเจ็ดอ่ะ
นี่จ้ะประมาณนี้ครับ
เนื้อมันดีมากเลยนะส้มโอสามใบยี่สิบ
อ่ะ พี่ยาก็ไลฟ์สดอยู่นะครับผม
อร่อยแม่อร่อยเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะนี่
อ่าเชิญเลยนะครับนะ ประมาณนี้ครับผม
ผิวมันไม่สวยแต่เนื้อมันอร่อยมากเลยนะส้มโออ่ะ
อ่ะ ก็พาชมทั่วไปเลยนะครับเพื่อนๆนะมาได้เลยนะ อ่าพี่ยาก็จะหยุด วันที่ห้าหกเจ็ดแปดนะ
ส้มโอเราก็จะหมดแล้วนะ
สี่วันนะครับ แล้วก็จะเปิดวันที่เก้าธันวา
คนไหนอยากเห็นเนื้อในมันมาดูกับพี่ยานะเนื้อมันดีมาก
อ่าเพื่อปรับปรุงแล้วก็พักยาวปีใหม่ด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
เวลาเลือกผู้หญิงเหมือนกันนะนี้นะเลือกเหมือนส้มโอนะ
กดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับมาได้เลยนะครับผม
เอาที่ขี้เหร่ขี้เหร่แต่ขยันเหมือนส้มโอเนี่ย
จะหยุดแล้วเหรอ
อะไรนะคะ
พรุ่งนี้หยุดแล้วครับ
รวยแน่นอน
พรุ่งนี้หยุดร้านอืม
ส้มโอสามใบยี่สิบ
จ้าจ้าเชิญเชิญเลย
ไก่ตัวละร้อย
สับปะรดหกหัวห้าสิบเอ้ย
อ่ะไก่ตัวละร้อยนี่
ตัวใหญ่ๆเลย
ไม่ใช่
อ่ะตัวใหญ่เลยครับโอ้โหสุดยอดเลยถูกทุกอย่างเนาะ
ห้าหัวยี่สิบ ห้าหัวยี่สิบอันนี้คืออะไร
อ่ะเชิญเชิญร้อยเดียวร้อยเดียวเป็นถุงก็มี
ฮะ
อ่ะมาได้เลยครับผมประมาณนี้
มีแค่นี้เหรอ
อ่ะโอเคอ่ะ
มีแค่นี้จะโปค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะเชิญเชิญเชิญนี่คือบรรยากาศพี่ญาคนลุมครับผม อ่ะวันที่สี่ธันวานะครับผมนะ
นี้สองร้อยบาทอะโวคาโด
อ่ะพรุ่งนี้จะหยุดแล้วนะห้าหกเจ็ดแปด
นี้สองร้อยบาทไข่เจ้า ไก่รักสุขภาพ
สี่วันนะครับ แล้วก็เปิดวันที่เก้าเลยครับประมาณนี้
อันนี้ใส่สุขภาพ
อ่ะมาไวๆใครจะมาก็มาตั้งแต่ ตลาดเปิดตั้งแต่ตีห้าถึงประมาณ ห้าหกโมงเย็นนะครับผมนะ
แต่ละคนซื้อกันซื้อกันซื้อกัน
ช่วงคนเยอะก็จะประมาณสองโมงถึงสี่โมงเช้านะ
ไม่รู้ว่ากินกันเปล่า
ของก็จะเต็มราคาก็จะถูกมากๆเลย
ซื้อกันไป
อันนี้ร้อนมาช่วงบ่ายแล้วก็ประมาณนี้ของก็จะหมดเป็นล้านๆไปนะ
ก่อน ไม่รู้อ่ะฉันมาโรงงานพี่ยาแล้วฉันมาตลาดพี่ยาแล้ว
แล้วก็ ของเข้าใหม่ๆช่วงเช้าๆนี่
ฉันต้องซื้ออ่ะ
เต็มหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ อ่ะโอเคไว้
จะซื้ออ่ะ
อ่าไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ
ใครห้ามก็ไม่ฟังอ่ะฉันจะซื้ออ่ะ
แล้วเจอกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ
ลูกค้าบอกพอแล้วแม่พอแล้วไม่ได้มาโรง